สวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube ถนอมฟาร์ม บุญล้อมทวีทรัพย์ละครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรนะครับ เจ้าคณะภาค 10 นะครับ คณะสงฆ์อำเภอกันทรารมย์นะครับ วัดจำปา ชุมชนคุณธรรมบ้านหัวนานะครับ ถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรนะครับ เจ้าคณะภาค 10 แล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้อยู่ที่วัดจำปา บ้านหัวนานะครับ ขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณ พระธรรมราชานุวัตรนะครับ เจ้าคณะภาค 10 คณะสงฆ์อำเภอกันทรารมย์นะครับ ต้อนรับ เจ้าคณะจังหวัด พุทธศาสนิกชนนะครับ บ้านหัวนาครับ วัดจำปานะครับ นิมนต์
เอาแถวไปทางนู้น
เดี๋ยวเด้อค่ะ เข้าแถวนี้นะคะ จะปล่อยงับแถวนี้งามงามงาม ไม่เป็นไรค่ะ อาจจะขออนุญาตซ้อมนะคะ
ใช่
มาให้ในก่อเกตได้ไหม
มาเร็วเร็วเร็ว บ่เวลากลับมันนี้จะได้เอาขึ้น
หนึ่ง สอง สาม
เจ้าคณะอำเภอนะครับ
โรงเรียนก่อน เป็นโรงเรียนขยายโอกาส รุ่นนี้หน่อย รุ่นนี้เดี๋ยวนี้ ลุงสมบูรณ์ ถ่ายรูป เอา เอา ไม่มาแล้ว เอา ถ่ายรูป ถ่ายรูป โยม โยมไปข้างหน้า โยมไปขยับข้างหน้า นั่งคุกเข่า
เบิ่งแล้ว ม่วนแล้ว กะอย่าลืมซื่อๆ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อพี่น้อง